พี่จ๋าวันนี้วันเกิดพี่จ๋าน้องมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
เออ
หลับตาก่อน
หลับตาก่อน
ลุงออสปิดตาพี่จ๋าไว้
เออมันมายอมแพ้ไอ้มันเนาะ เอาท่านนอกซื้อมาซื้อตัวเขามากก็แล้วกันเด้อก็ได้เสื้อไผ่ไอ้เพื่อน น้องไอ้เสื้อไผ่ไอ้เพื่อนเอาอะไรมาเสื้อไผ่พี่
สงสัยจะเอางูเขียวมาแต่แท้ละ
<laughs> โอ้ย มันดินแห้งแถวดินแห้งแท้
ของใครล่ะนี่
จะเฝ้าเด้อ เดี๋ยวจับงูก่อน
อย่าฝ่าเด้อลูก บางไปเด้อพ่อใหญ่
เปิดงูแล้ว ไม่ต้องเดินลงไปให้พี่เดินขึ้นมา
เออ
หันหลังกลับบัดนี้
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you
Day to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday เอาขี้เดียดปาก ได้ปะนี่ เยอะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกรอบหนึ่ง ได้ถือปากหลานนี่หลีเนาะเอาเป้าลูกเป้าอธิษฐานเอา
เออ ลูกไผก็คือผู้นั้นดอก
เลยทางปาก เออกับ เอาเป่าก่อนเช่นสีดับ
โอ้
<laughs>
อีหลานจะบอกความจริงลูก
เขาพิการด้วย
กินปากไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
เออ
อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง
อีกก้อนหนึ่งค่ะ
เออ
<laughs> อาจารย์แม็ก
เอา อวยพรกัน
ก็อยากมีส่วนร่วมนะเขายัง
อวยพรกันเองสิสองคนน่ะ
มาอวยพรอายซะก่อน
มาอวยพรไอ้ายก่อน
นั่งขาเขาเดี๋ยวอีแม่
เออ
ฮะ
พี่ยังก่อน เออ
เอา
อ๋อ
อีหยังวะ
อวยพร
หนาเลยสิลอกจ้า
เออ เอาละ อวยพรให้ไอ้ายได้เร็ว วันเกิดไอ้าย
จ้า
หันหน้าไปพูดเอามานี่อุ้ยหนอกบุญไว้กับทิชชู่เถอะเว้ย
จ้า
เออ
จ้า
เอาละจ้านี่นะ
จ้าอาจ้า จ้า
<laughs>
สุขสันต์วันเกิดพี่จ๋านะคะ ขอให้พี่จ๋าสุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้แม่ๆเมตตาพี่จ๋ากับน้องจ๋านะคะ ขอให้มีแต่คนรัก ขอให้มีแต่คนหวง ไม่ต้องร้อง
เอาอ้ายคือให้บัดนี้น้องอวยพรซื่อ
ลูกไส้ข่อยให้
<laughs> ไปว่าอย่างให้อ้ายคือให้บัดนี้
ดีใจตัวน้องๆอวยพรให้เนาะ
เอา อ้ายให้น้องก็ให้น้ำตี เอาโอ้ย
<laughs> เขาก็ให้ก็ให้มาเลย